กุนเทนทักสวัสดีครับผมก็ผมนายซิลเชอร์อยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลักของ War Thunder เพียงคุณค้นหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นไงบ้างครับทุกท่านนะครับผมหลังจากที่อัปเดต patch 1.99 มานะครับผมก็หลายๆอย่างนี้ก็มีการอัปเดตขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมสำหรับเรื่องรายละเอียดเรื่องของ patch นะครับผมได้ทำการ review ไปแล้วนะครับผมก็ลิงก์นั้นอยู่ทางด้านขวาบนนะครับผมตรงเครื่องหมายตกใจนะครับ สามารถไปกดดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับกับผมนั้นขอนำเสนอเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับผม AR 234 B2 หรือ อาราโด้ 234 B2 นั่นเองนะครับผม เป็นเครื่องบิน jet ทิ้งระเบิด และเป็นเครื่องบิน jet สำรวจที่ได้ออกปฏิบัติการเป็นลำแรกของโลกนะครับผมโอเคผมย้ำตรงนี้ตรงจุดนี้หลายๆครั้งนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนั้นอาจจะฟังผิดว่าเป็นเครื่องบิน jet ลำแรกของโลกไม่ใช่นะครับผมก็อย่างผมบอกไปนะครับ เป็นเครื่องบิน jet ทิ้งระเบิดและสำรวจที่ได้ออก ปฏิบัติการเป็นลำแรกของโลกนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเรื่องราวของมันนั้นนะครับตอนแรกนะครับผมก็ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับผมเอาเป็นว่านะครับหนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆนะครับผม ก็ถ้าใครอยากฟังก็เชิญนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟังก็กดข้ามข้ามไปนะครับผมไม่ได้บังคับนะครับผมโอเคทุกท่านนะครับ เรื่องราวของมันนั้นนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของชื่อนั้นก่อนละกันนะครับผม AR นะครับ AR 234นะครับย่อมาจากคำว่า อาราโด้ AR 234นะครับผมมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Blitz นะครับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Lightning หรือแปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าสายฟ้านะครับผม โอเคนะครับผม Lightning คือสายฟ้านะครับผมส่วน Thunder คือฟ้าร้องแล้วแต่กันไปนะครับบทบาทของมันครับเป็น Jet Bomber นะครับผมและก็เป็น เครื่องบิน jet สำรวจด้วยนั่นเองนะครับผมผู้ผลิตก็คือบริษัทอาราโดนะครับแห่ง germany นะครับเห็นในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับในช่วงยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ออกแบบนะครับโดยศาสตราจารย์ไวเทอร์บุมเมอร์นะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษ ชื่อว่าวอลเทอร์บลูมนะครับได้ทำการสร้างออกมาจำนวน 214 ลำนะครับบินครั้งแรกครับในปี 1943 ประจำการตั้งแต่ปี 1944 และปลดประจำการนะครับในปี 1945 นะครับผมโอเคนะครับ ในช่วงพัฒนานะครับมาเริ่มต้นนะครับในช่วงปี 1940 นะครับทางเยอรมันนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับต้องการเครื่องบิน jet สำรวจความเร็วสูงที่มีระยะทำการ ถึง 2,156 กิโลเมตรและมีเพียงบริษัทเดียวนะครับนั่นคือบริษัทอาราโดนะครับผมที่ ได้ชนะในการประกวดในคราวนี้นะครับผม บริษัทอาราโดนะครับนำโดยนักออกแบบและเป็นเสืออากาศในช่วงยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่1นะครับนั่นคือศาสตราจารย์วอลเทอร์บลูเมอร์นะครับหรือว่าไวเทอร์บลูเมอร์นะครับผม นำเสนอนะครับโปรเจกต์หนึ่งนะครับนั่นคือ E370 ที่จะเป็นแม่แบบให้กับ AR 234 ในรุ่นต่อๆไปนะครับปี 1943 รุ่นต้นแบบลำแรกถูกสร้างและทดสอบบินขึ้นมานะครับเป็นอาราโดนะครับผมอาราโด AR 234 นั่นแหละนะครับผม ในปี 1944 นะครับอาราโด AR 234 รุ่น V7 นะครับได้เข้าสู่ ปฏิบัติการภารกิจสำรวจนะครับนับว่าเป็นเครื่องบิน jet ทิ้งระเบิดนะครับผมและเป็นเครื่องบิน jet สำรวจนะครับลำแรกของโลกครับที่ได้ออกปฏิบัติการนะครับในวันที่ 2 สิงหาคมปี 1944 และนักบินนั้นคืออีริกซัมเมอร์นะครับผมเป็นทหารอากาศนะครับผมชาวเยอรมันนะครับผมสำหรับรุ่น AR 234B นี้นะครับที่เราเห็นหน้าตรงนี้นะครับ เกิดในช่วงประมาณครับในเดือนกรกฎาคม 1944 นะครับได้มีการออกแบบให้เป็น Fast Bomber หรือในภาษาเยอรมันเรียกว่า Schnell Bomber นะครับก่อกำเนิดนะครับเป็นรุ่น B นั่นเองนะครับนั่นคือรุ่นนี้นะครับสำหรับ AR 234B นี้นะครับได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2นะครับและ ได้รับภารกิจนั่นคือโจมตีประเทศอังกฤษนะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะโจมตีได้สร้างความเสียหายได้อยู่บ้างนิดนึงก็ตามแต่นะครับผมถูกสร้างมาในจำนวน 210 ลำนะครับก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนเป็นรุ่น C นะครับผม ในบรรดาโมเดลของรุ่น B นะครับได้มีการออกแบบ AR 234B/N นะครับสำหรับในภารกิจตอนกลางคืนนะครับโดยทำการติดปืน เป็นปืนหน้าติดไปด้วยนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ได้มาในช่วงท้ายสงครามนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือทางเยอรมันก็ ยอมแพ้ในช่วงปี 1945 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ในเกมนี้นะครับผมมันมาตั้งแต่ patch 1.27 นะครับผม ตั้งแต่เริ่มแรกของเกมเลยนะครับ มีใครทันไหมนะครับผม AR 234B นี้นะครับ จัดว่าเป็นปูชนียวัตถุอย่างหนึ่งนะครับผมของในเกมนี้เลยนะครับผม มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผม สำหรับ AR 234 นี้นะครับผมจะมี limit ของมันนะครับผม wing นะครับผมสามารถทนความเร็วได้ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกียร์ขาล้อนะครับผมสามารถทนได้ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Combat Flap และก็ Take Off Flap นะครับจะทนได้ถึง 550 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าส่วนในส่วนของ Landing Flap นะครับจะทนได้ถึง 350 เองนะครับผม ประมาณนี้นี่คือ limit ของมันนะครับ ที่ทุกท่านต้องรู้นะครับ ข้อจำกัดของเราว่าเรานั้นทำอะไรได้บ้าง และทำอะไรได้ไม่ได้บ้างนั่นเองนะครับผม AR 234 นะครับผมถือว่าเป็น Jet Bomber นะครับที่มีเรตติ้งค่อนข้างจะต่ำที่สุดในเกมด้วยนะครับ ข้อมูลของในเกมนี้นะครับ AR 234 B2 rank 5 ทางฝั่งของเยอรมันนะครับเรตติ้ง 6.3 เรื่องของ Payload นะครับผมสามารถแบกนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ253 ลูก 1,000 กิโล 1 ลูก 1,000 กิโล 1 ลูก และก็210 กิโล 2 ลูก และสุดท้ายก็คือ 500 กิโล 3 ลูกนั่นเองนะครับผม มีนักบินเพียงแค่ท่านเดียวนั่งเหงาๆอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยนะครับผม Max Speed นะครับอยู่ที่ 742 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ความสูง 6,000 เมตร เพดานบินอยู่ที่ 11,000 เมตร turn time ครับอยู่ที่ 28.5 วินาที อัตราการไต่ระดับนะครับ 28.5 เมตรต่อวิ ระยะ Take off 700 เมตร หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้น หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับผม ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ Camouflage นะครับ จะมีเพียงแค่สีนี้และก็สีนี้เท่านั้นนะครับ Special Camouflage นะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะ unique ดีสวยเหมือนกันนะครับผม ค่อนข้างจะสวย เจ้าตัวนี้นะครับผมราคาที่ 200 โก แล้วก็สามารถปลดแอปเป็นสามารถทำภารกิจ Achievement ปลดล็อกมันได้นะครับผมสำหรับในส่วนของค่าซ่อมนะครับ ใน Arcade นะครับจะอยู่ที่ 7,327 Silver ใน Realistic นะครับจะอยู่ที่ 8,073 Silver และก็ Simu นะครับผมจะอยู่ที่ 1308 Silver นั่นเองนะครับผม โอเค ผมจะใช้โหมดของ Realistic นะครับเป็นโหมดมาตรฐานในการ review ในคราวนี้นะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของชุดลูกระเบิดที่คุณจะเอาไปนะครับ ผมแนะนำว่าเนื่องจากว่าเราเล่นในพวกของ ARB นะครับ เราควรที่จะเน้นเรื่องของความเร็วเป็นหลักนะครับผมดังนั้นนะฮะหาชุดลูกระเบิดที่มันแม่นยำและก็สามารถทำลายได้ 1 ฐาน และ มันลดเรื่องของความเร็วนั้นน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ผมได้ทำการตรวจสอบดูแล้วนะครับผมก็ในบรรดาเนี่ยนะครับไอ้นี่กับไอ้นี่2ตัวนี้นะครับยังไงก็ไม่พังแน่นอน 1 ฐาน เพราะว่า 1 ฐานมันต้องใช้ประมาณ 1,500 กิโลนะครับผมโดยประมาณนะครับดังนั้นอ่ะเท่ากับว่ามันจะมีอยู่ 2 ชุดนี้นะครับ ที่มันสามารถที่จะทำลายได้ ฐานหนึ่งนะครับผมแค่2ชุดนี้เท่านั้นนะครับผมนั่นคือชุด 1,000 กิโล1ลูก250กิโล2ลูกแล้วก็ชุด500กิโล3ลูกนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ ว่าอันไหนมันจะลดทอนความเร็วลงมากที่สุดนะครับต้องบอกตรงๆเลยว่านั่นคือ500กิโล3ลูกนะครับลดทอนถึง 133.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ในขณะที่ชุด 1,000 กับ250กิโลนะครับจะลดความเร็วนะครับเพียงแค่ 128.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะครับผมดังนั้นเจ้าสิ่งนี้นะชุดนี้อาจจะเรียกว่า best ที่สุดนะครับผมโอเคนะครับ ไปนะครับผมค่อนข้างจะง่ายเจ้าตัวนี้นะครับผม ไม่ค่อยเยอะแยะมากมายไปแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าค่อนข้างจะหาแมทยากไปหน่อยนะครับผม ไม่ยากธรรมดานะโคตรยากนะครับผม 6.3 ไม่รู้ว่ามันเอาไปไหนกันหมดนะประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนเรื่องของน้ำมันนะครับผมต่ำสุดอยู่ที่23นาทีแล้วก็สูงสุดอยู่ที่1ชั่วโมง18นาทีนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับผมในช่วงของโปรเจกต์รุ่นแรกๆนะครับของ AR 234 นะครับที่มันถูกออกแบบมาในฐานะเป็นเครื่องบินสำรวจนะครับผมก็คือในช่วงของแถวๆตรงกลางลำตัวของเครื่องบินลำนี้นะครับผมมันจะ ไม่มันจะเป็นถังน้ำมันนะครับผมก็คือว่าเมื่อทำการเปลี่ยนเป็น Fast Bomber แทนนะครับมันทำการเอาตรงส่วนนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น bomb bay แทนนะครับผม เป็นช่องที่ระเบิดแทนนั่นเองนะครับผม เหมือนเดิมทุกท่านนะครับผมเรื่องของ bomber นะครับต้องจับจองแท็กจับจองก่อนนะครับผม เพื่อไม่ให้ลูกระเบิดหรือว่าเครื่องบินที่ระเบิดของ ฝั่งเรานะครับ ได้รู้ว่าเราจะทิ้งตรงไหนเขาจะได้ save ลูกระเบิดนั้นไปทิ้งที่อื่นนะครับผม เพราะว่าการบินไปกลับใน ARB นี้นะครับผมค่อนข้างจะยากพอสมควรและยิ่งเป็นพวกที่เป็นเครื่องบินที่ระเบิดขนาดหนักด้วยนะครับ Heavy Bomber นะครับหรือว่าแม้กระทั่งตู 4 B29 อะไรถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับผม ดังนั้นก็ระวังตัวด้วยนะครับ แต่ทีนี้นะครับผม bomb bay นะครับผมของ AR 234 นี้นะครับผมมันไม่มีนะครับมันก็ปล่อยโล่งๆกันไปนะครับตรงกลางลำตัวแต่ทีนี้นะครับผมมันก็จะทำการติดอยู่ตรงท้ายตรงนี้แทนนะครับผม อยู่ตรงข้างล่างนะครับผมติดตรงใต้ปีกเอาไว้ง่ายครับใต้ปีกแล้วก็กลางลำตัวแทน โอเค เท่ากับว่าเครื่องบินลำนี้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องไป ตั้งปุ่ม bomb bay door นะครับผมเปิดปิดช่องที่ระเบิดนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถจะพอ dive ได้ dive bomb ได้นิดหนึ่งนะครับ ในพวก squadron นะครับผมนับว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่ารำคาญมากนะครับตั้งแต่เข้าเรตติ้ง7.0 แล้วก็ยันถึงนะตอนนี้ครับ 6.3 นะครับนับว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญโคตรนะครับผม ไป ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมบอกไปฐานหนึ่งใช้ 1,500 กิโล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายๆฐานด้วยนะ หลายๆ map ด้วย หลายๆ mission เพราะว่าบางครั้งเนี่ย บาง map มันก็ต้องใช้มากกว่า 1,500 กิโลก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ดูด่านด้วยแล้วกันนะครับผม น่าเสียดายมากนะครับ ที่มันแบกได้เพียงแค่ 1,500 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับ AR 234 แต่ว่าในข้อมูลของผมที่ผมหามาอ่านมาเนี่ย มันมีการเขียนว่ามันอาจจะสามารถแบกได้ถึง 2,000 กิโลเลยนะครับผม โอเค ผมต้องวนรอบหนึ่งนะครับ ไม่มี air brake นะครับที่ผมบอกไปนะครับ ไม่มี air brake เลยนะครับ ไม่มี parachute นะครับ อารมณ์เหมือนไอ้เจ้า ME 163 นะครับ มันมีความเร็วแต่ไม่มี air brake ลดทอนความเร็วของเขาเองนะครับ ของมันเอง มันจึงได้แบบว่าต้องใช้ระยะหน่อยนิดนึงในการที่ทำการ landing ลงบน airfield นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเปิดศักราช patch ใหม่แล้วกันนะครับ 1.99 ไม่มีปืนกลนะครับ ส่วนเรื่องของความอึดอัดเหรอ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่ค่อยอึดอัดเลย ค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็ เป็นอะไรที่น่ารำคาญหลายๆอย่าง เพราะว่าในพวก jet bomber ส่วนใหญ่อะมันควรจะมีพวก air brake บ้าง ลดทอนความเร็ว แต่เจ้านี่ดันกลับไม่มีอะไรเลย มีแต่เครื่องบินโง่ เครื่องบินแบบว่าโง่ๆของมัน ไม่มี parachute ด้วยนะครับผม ตลกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีพาราชูท พยายามเลี่ยงตรงกลางดีกว่า รู้สึกว่าศัตรูนั้นอยู่แถวๆนี้ โอเค สวยครับ มีตัวหนึ่งกำลังมาทางนี้เพื่อนเอ้ย จัดการหน่อยเพื่อน SE 162 เออ นั่นแหละ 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 เครื่องบินเยอรมันส่วนตัวว่ามันมีขนาดก็จริงนะ แต่ว่ามันยังไงอะ ไม่รอดแล้วล่ะ มันมีขนาดปืนที่ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ว่าส่วนตัวว่ามันมีน้อยไปหน่อย มัน <laughs> ไปตรงนี้แหละ ไม่รอดเลย sorry ทุกคน เนี่ยครับผมส่วนใหญ่จะเป็นพวก bomber ที่เรียกว่าตั๋วเที่ยวเดียว นั่นคือคุณแค่บินไปทิ้งแล้วก็ไปตายแค่นั้นแหละจบนะครับ ก็ขออภัยหลายๆท่านนะครับผมที่ตั้งตารอคอย review ของ channel ผมนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันล่าช้าหลายๆอย่างนะครับผมเรื่องของ Modify ในถึงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกไป นโยบายของผมมันก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือ ทุกๆลำทุกๆคันนะครับ ที่ผมนำมา review นั้นคือต้องจัดเต็มนะครับ จัดเต็ม Modify เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นศักยภาพมันได้อย่างเต็มที่บวกกับ ราคาซ่อมได้อย่างเต็มที่นะครับผม ดังนั้นนะครับผมไม่ต้องแปลกใจหรือว่า แล้วก็คุณก็ได้มั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นคือ full modify แน่นอนนะครับผม ผมจะไม่เหมือนหลายๆ channel นะครับผมที่ modify ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ อันนี้ก็คือจัดเต็ม อย่าลืมนะครับว่านโยบายตรงจุดนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะใคร นะครับ ก็คือพวกคุณนั่นเองนะครับ อย่าลืมตรงจุดนี้กัน เพราะว่าผมเห็นด้วยไง เพราะว่าบางทีว่าเรื่องของราคาซ่อมเนี้ยนะครับ บางทีว่าถ้าผมอัพเพียงแค่ถึง tier 3เนี้ยนะครับ มันก็เหลือ tier 4ถูกป่ะ มันก็ได้ราคาที่แบบว่ามันไม่เต็มไงนะครับ คุณก็ต้องไปหาเลือกบวกลบกันเองในแบบว่าบวกลบคูณหารกันเองในราคาซ่อมนะครับ แต่ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเดี๋ยวผมบอกไปว่าเรื่องของเครื่องบินอย่างเงี้ยก็เช่นกันนะครับ ศักยภาพมันนั้นจะได้เห็นว่าแบบเต็มที่นะครับ ว่าเต็มที่สูงสุดนั้นมันสามารถทำได้ถึงขนาดไหนนะครับผม sorry ซ้ายบนนะครับผม ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง โอเค เสร็จแล้ว กลับบ้านรักรออยู่ ทำไมตอนถ่ายอ่ะ มันมักจะได้ภาพไม่ค่อยสวยอย่างงี้ <laughs> ให้ตายเหอะ มีบางจังหวะหลายมุมมากนะครับผมที่แบบว่า เฮ้ย ถ้ากูมีปืนกูก็สามารถยิงได้อะแต่ว่า เราหน้าที่ของเราก็เพียงแค่บินไปบินกลับนะครับผม มันเลยก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แค่บินไปแล้วก็บินกลับบ้าน เติมกระสุน เติมลูกระเบิด เติมน้ำมัน แล้วก็จบ แล้วก็บินกลับมาทิ้งใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็แค่นั้นนะครับผมชีวิตของคุณ เนี่ยอย่างมุมนี้นะครับ เนี่ยถ้ามีปืนนะ ก็คงไล่วิ่งยิงแล้วล่ะ ส่วนเรื่องความอึดอัดเหรอ ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอึดอัดหน้านะ แต่ว่าถ้าตอนที่แบบว่าคุณทำการเทิร์นนะครับ หมุนตัว ค่อนข้างจะอึดอัดอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเรื่องเงยขึ้นเงยลงก็นิดหน่อยนะครับ ซ้ายขวาประมาณนี้ ค่อนข้างคล่องตัวนะส่วนตัวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับค่อนข้างคล่องตัวอยู่พอสมควรเลย โอเคหวังว่ากูคงได้ว่าได้ลงจอดแบบว่าสบายๆสักครั้งหนึ่งนะ มี B29 ด้วย ผมเล่นทางฝั่งเยอรมันนะครับแต่ว่า เจ้าตัวนี้ดันกลับว่าแทบเรียกว่าไม่ได้แบบว่ามา review เร็วๆเลย คือหลายๆอย่างมีผลนะครับเดี๋ยวผมบอกไปเรื่องของ Modify ถึงนี้ด้วย ต้องขออภัยในณที่นี้นะครับผม โอเค สาธุอย่าให้มันมีอะไรตัวอะไรมันมาขัดขวางเลย limit เดี๋ยวผมบอกนะครับผมทุกคนน่าจะควรรู้เรื่อง limit ของตัวเอง นะครับผมไม่จำเป็นต้องบอกว่ารู้หมดก็ได้นะครับแต่ว่าควรได้รู้ว่าถึงจุดไหนแล้วควรที่จะผ่อนปรนนะครับผม ไม่ใช่ว่ายังแบบว่าดิ่งเนี้ยเพิ่มความเร็วเรื่อยๆจนแบบว่า Max IAS อะครับผมมันแดงเถือกขนาดนั้นนะแล้วคุณยังแบบว่าคะยั้นคะยอ จนแบบว่ามันแดงแล้วก็สุดท้ายก็คือพังนะครับ พวกคุณที่เล่นในโหมดของ Arcade นะครับคุณจะไม่ค่อยรู้สึกตรงจุดนี้กันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มีผลแต่ว่าสำหรับพวกที่เล่นใน Realistic หรือว่า Simulator นะครับ มันจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ดังนั้นก็พึงระวังให้จงดีนะครับผม โอเค ผมว่าผมไม่มี B29 มาล่อตูดกลัวนะ กลัวชิบเป่งเลย การลงจอดหรือว่า landing นะครับผมก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับผม ทุกคนน่าจะควรที่จะ landing เป็นนะครับเพราะว่ามันคือพื้นฐานของเกมนี้เลย <laughs> หนึ่งในพื้นฐานนะครับ ถ้าคุณ landing ไม่ได้ก็คุณก็ไม่สามารถเติมกระสุนได้นะครับถ้าพวกใครที่เล่น Realistic หรือว่า Simulator ไอ้พวก Arcade นะครับผมก็คือมันเติมอากาศได้อยู่แล้วไง ผมเลยไม่พูดถึงตรงจุดนั้น จะ U288 จะ U288 มี Air Brake นะครับแต่เราไม่มี <laughs> อะไรของพวกเราวันนี้ โอเคครับผมผู้ท่านเห็นตรง เขาเรียกว่าเป็นตุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเห็นใครมะข้างๆเครื่องยนต์ของเราครับซ้ายขวานะครับนี่คือRocket Booster นะครับผมที่ใช้เฉพาะตอนที่เรา take off นะครับผมแบบนี้ ไม่สามารถปิดได้นะครับปิดใช้แล้วใช้เลยนะครับผม มันจะให้เวลาระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม แค่พอว่าขึ้น take off ได้เอาง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะให้คุณนั้น take off ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จปั๊บเดี๋ยวมันก็ทิ้งไปแบบนี้ อันนี้ผมบอกตรงนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีอันนี้ด้วย โอเคทุกท่านนะครับผมงั้นก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า AR 234 B2 หรือว่า อาราโด้ 234 B นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ใน rank 5นะครับเรตติ้ง 6.3 เลยนะครับผมส่วนตัวต่อไปของมันนั่นคือ AR 234 C นะครับนั่นคือตัวนี้นะครับ C3 นะครับเรตติ้ง 7.3 ตัวนี้นั่นเองนะครับจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของปืนนะครับ20 มม.นะครับ2กระบอกนะครับ500 นัดนะครับผมส่วนเรื่องของ payload นะครับยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเรื่องของความเร็วนะครับให้ทำการเพิ่มเครื่องยนต์มาอีกคู่หนึ่งนะครับผมเนี่ยครับซ้ายขวานะครับเป็นเครื่องยนต์คู่นะครับ ปีกซ้ายขวาเท่ากับ4เครื่องเลยนะครับผม ทำให้พวกคุณนั้นมีความเร็วครับมากกว่าเจ้ารุ่น B แน่นอนนะครับผม โอเคครับผมงั้นก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen.